ต่อมาค่ะทุกคนค่ะในเรื่องของสุขภาพ ขอให้ลูกสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ขอให้ผลบุญที่จะนั่งสมาธิมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำให้หนูมีเงินเหลือเก็บเอาไว้ทำบุญด้วยส่วนหนึ่ง สมมติว่า วันหนึ่งเราประสบความสำเร็จได้เนี่ย เราหาเงินได้ตั้งแต่แบบกำไร พันหนึ่งสองพันสามพันก็แล้วแต่ หรือเป็นหมื่นก็แล้วแต่หกหมื่นก็แล้วแต่ ที่เราตั้งเป้ารายวันกลับไปเขียนเองเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนูจะดูแลสุขภาพแล้วหนูก็วางเป้าเลยว่าหนูจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรกินแล้วให้หนูผอม อย่างตัวของครูเองอะวางไว้แล้วว่าเออ เราสงสัยเราต้องกลับมากิน ด้วยความที่เจลลี่ไฟเบอร์เราเคยกินมาก่อนเรากินมาหลายแบรนด์ดีท็อก เราก็เลยแบบ เฮ้ยกินเจลลี่ไฟเบอร์นี่แหละเพราะมันราคาพี่ก็ไปขอน้องเขามาเป็นเพื่อนจริงๆพี่พี่เคยสั่งกับพี่สาวคนหนึ่งนานแล้ว แล้วก็เฮ้ยกินเจลลี่ไฟเบอร์นี่แหละเพราะว่ามันราคาสองร้อยเก้าสิบ แล้วเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเราเลยมาคิดฝันว่าคิดแบบเราคิดว่ามันต้องขายดีแน่ๆแน่ๆเลย ขนาดเจ้าของแบรนด์ยังขายจนได้ยอดธุรกิจพันล้านอ่ะ เขานับถือองค์พ่อพิฆเนศด้วยกันแต่ก่อนน้องเขาก็สอนดีทุกอย่าง เราก็เลยบอกตัวเองว่าทุกคนคะให้เราบอกตัวเองว่าเราเป็นคนดีได้นะ ถึงแม้ว่า จิตลึกๆอ่ะ เรามีกิเลส เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่เราไม่มีกิเลสครอบงำอ่ะแต่เราต้องผลัก ผลักไอ้สิ่งที่มัน ทำให้เราเป็นคนดีไม่ได้อ่ะออกไปจากชีวิตเรานะถ้างั้นชีวิตเราไม่ดีขึ้นเหมือนพี่ก็จะบอกตัวเองแบบนั้นอ่ะ ว่าเราเป็นคนดีได้สิเราทำสำเร็จเรานั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน เราแบ่งปันทุกวันสิ่งดีมันจะเข้ามาหาเรา โดยที่เราไม่มีข้อแม้ข้อแต่ในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบ่งปันเลยเนาะ เหมือนตัวของครูเองอ่ะ ครูมานั่งคิดกับตัวเองก่อนนะนี่เฮ้ยถ้ามึงไม่ทำอ่ะจักรวาล confirm สองสองแปดสี่นะคะทุกคน สองสองแปดสี่นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะพี่เขียนใบสั่นจักรวาลพี่ขอถูกหวยนะคะหนึ่งแสนบาท สองสองแปดสี่ แต่เราไม่เคยเล่นหรอก ใครอยากเล่นก็ไปเล่นเอา หนึ่งแสนบาทนี้ต้องซื้อใบหนึ่งได้ให้ได้หนึ่งแสนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้แล้วสมมติว่าถูกลอตเตอรี่หนึ่งแสนบาทจะเอามาทำอะไร หนูจะเอามาซื้อสกินแคร์ดูแลผิว ดูแลตัวเองตั้งแต่ใบหน้าแล้วก็สุขภาพแล้วก็ สมมติคุณอยากได้เงินเท่าไหร่เนี่ยถ้ามันได้มาจริงอ่ะ จะเอามาทำอะไรให้ตัวเอง ต้องดูแลตัวเองแต่หัวจุดเท้าเพื่อให้ตัวเองสุขภาพดีเข้าใจไหมทุกคน อ่ะ แล้วได้ก็ต้องทำตามสัจจะด้วยเนาะจะไปทำบุญก็ไปทำอย่างเงี้ยแต่พิมพ์สมุดธรรมะก็ต้องพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ